ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด
ตกใจมากนักเหรอ
จิตของเอละ หลุดออกจากร่าง เจ้าหญิงอย่าทำอะไรที่ไม่ดีเลยนะคะ
เจ้าหญิงมินพยู
ไม่มีความตายใด จะน่ากลัวและเจ็บปวดเท่ากับที่ข้าเคยตายเอลดาเจ้าไม่ต้องกลัวเพราะเจ้ายังไม่ตาย แต่จะมีคนที่ต้องตายทั้งเป็น และเจ็บปวดทรมานอย่างที่ข้าเคยเป็น
เจ้าหญิง นี่เจ้าหญิงจะทำอะไรอ่ะ อย่าทำแบบนี้นะ
ขังวิญญาณเจ้าไว้ที่นี่ไงล่ะ จะไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ครั้งนี้ กายหยาบและวิญญาณของเจ้าจะต้องถูกขังไว้ที่นี่ อยู่ตรงนี้ ทุกคนที่รักเจ้าจะต้องเจ็บปวดทรมาน โดยเฉพาะเอลวินกับตินโน
เอล่ะ ที่นั่นคือที่ไหน เราจะไปช่วย เอล่ะ ทำไมคราวนี้ เราถึงสื่ออะไรไม่ได้เลย
เธอแน่ใจเหรอแพม
เรามั่นใจ ว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้เป็นเรื่องจริง
เจ้าหญิง เจ้าหญิงทำแบบนี้ทำไม มีเหตุผลอะไร เจ้าหญิงไม่มีเหตุผลเลย ปล่อยฉันออกไป ฉันบอกให้ปล่อยฉันออกไปไง หมอติน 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 หมอตินช่วยอาหลาด้วย หมอติน หมอตินช่วยเราด้วย หมอติน
เอลา เอลา
แพม แอนโทนี แอนโทนี
ทำไม
เกิดอะไรขึ้นอีกกับแพม เรารู้สึก เหมือนกับว่า แอนโทนีก็ถูกเจ้าหญิงมินพยูทำร้ายเหมือนกัน
แล้วเขาจะเป็นอะไรไหม
ไม่รู้ แต่เราสัมผัสได้แต่ความโกรธแค้นของเจ้าหญิง
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
ตอนนี้ เราคงทำได้แค่ทำสมาธิ ตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกเขา
กว่าความจริงจะถูกเปิดเผย เจ้าหญิงมินพายุก็คงทำกรรมมากกว่าเดิม หรือไม่นะ พวกเราคงประสาทเสียตายไปก่อน
หากเป็นเช่นนั้นจริง ก็คงต้องถือว่า เป็นเรื่องของเวรกรรม
ลุงทุนจีพูดแบบนี้ ผมก็หมดหวังสิครับ
พุทธศาสนาถึงได้บอกว่า อย่าสร้างเวรสร้างกรรมกัน เพราะถ้าหากว่าถึงวันที่เจ้ากรรมนายเวรเขาจะมาเอาคืน ยังไง เราก็ดิ้นไม่หลุด หนีไม่พ้น
เชื่อเลยล่ะนะใส่สร้อยที่ลุงทุนจีให้มา
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมอตีน แอนโทนีจับไว้เลย
เฮ้ย
นิ่งๆไว้
คุณมินตยา โอ๊ย โอ๊ย
หมายความว่า เจ้าหญิงมินพยู คือเจ้ากรรมนายเวรของพวกเราทุกคนใช่ไหมครับ มันเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อพวกเราทุกคนมีแต่ความปรารถนาดีต่อเขา
ทุกการกระทำของเรา จะกระทำด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม หากเป็นการทำร้ายเขา เราก็ต้องชดใช้เขาคืน
เอละล่ะครับ ผมสังหรณ์ใจว่า เอละจะไม่ปลอดภัยครับ
เดี๋ยวก็ขาดอากาศหายใจตายกันพอดี เจ้าหญิง เจ้าหญิงจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เจ้าหญิงจะปล่อยให้ฉันตายแบบนี้ไม่ได้นะ
เอลาไม่รับสายเลย ไอเดาว่า เอลาน่าจะไปตามหาเลเลยาที่บ้านองสุรี หมอ หมออยู่บ้านดีกว่า
เดี๋ยวผมไปเอง
เดี๋ยวผมไปเอง ผมเป็นห่วง กลัวว่าเจ้าหญิงมินพยูจะมายุ่งกับหมอ พาหมอตินเข้าบ้านเถอะครับ
ไม่ครับ ผมไปด้วยครับ ผมไม่ห่วงเอละ
ลูกกำลังชะตาขาดนะ ตินเทพ
ไม่ต้องเป็นห่วง ผมรักเอละ ไม่ต่างกับที่หมอรัก แต่ถ้าหมอเป็นห่วง ผมขอ พระปางสมาธิ ยังน้อยถ้ามันเกิดอะไรขึ้น พระจะได้คุ้มครองผมกับเอละไง
ถอดให้แอนโทนีไปเถอะลูก
ครับ
แจแล้วใช่ไหม เจ้าหญิง
ผิดตรงไหนที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด ผิดตรงไหนที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด